ไปสังกัดค่ายเทปอะไรบ้างหรือยัง
ยังครับยังไม่มีครับ
ยังไม่มีแล้ว
ก็จะมาก็เข้ามากรุงเทพแล้วก็มามาเล่นนี่เลยครับก็เลยเป็นนักแสดงครับนักแสดง
โอ้เอาละครับใครดีใครได้ใครเร็วใครได้นะฮะอีกเพลงนึงนะเกสโนวา ใช่ไหม
ครับ
เพลงอะไรนะ
ไกลแค่ไหน
ไอ้ไหน แน่นอนไกลแค่ไหนคือใกล้
ครับ
ไปเลยครับ
พยายามจะทำวิธีการให้เธอรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมานานนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม เดินทางเดินทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
สุดยอดเสียงดีมากเสียงดีมากนี่ขนาดร้อง